ที่นั่นมีจ่ายแน่นอนค่ะ คะต้องยึดบ้านเลยเหรอคะ แต่ที่คุยกันไปไม่ใช่แบบนี้นะคะ เอ๊ะไปเรียนได้แล้ว โกรธเหรอ
ไม่คิดว่ามึงเก่งมากเลยเหรอวะฮะ ฮะ มองไงเดี๋ยวกูต่อยแม่ง โอ้อะไรวะแม่ง
ไม่สนุกเลยว่ะ
ทุยเด็กทุน
ไม่เอกปะ มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะไปด้วยกันเลยดิ
คุณเป็นใครเหรอไม่เห็นคุณหน้าเลย แล้วนี่ก็เวลางานผมแล้วด้วยอ่ะอีกอย่างผมก็ไม่รู้จักคุณแล้วคุณ
โอ๊ยพอขอโทษ เราชื่อเค้กเป็นเพื่อนห้องเดียวกันกับแก ทีนี้รู้จักหรือยัง อยากจะชวนคุยเรื่องสำคัญ รับรองว่าแกจะสนใจ
อืม เออเออก็ได้ก็ได้แค่สิบนาทีนะย้ำแค่สิบนาที
เหลือเฟือ ช่วงนี้กำลังหาเงินอยู่ใช่ปะอ้อแล้วไม่ต้องถามนะว่ารู้ได้ยังไง เพราะว่ารู้หมดนั่นแหละ ก็เลยมาคุยด้วย รู้จักวงการมวยใต้ดินปะอยากลองดูเปล่า ถ้าชนะก็ได้เงินครั้งละไม่ต่ำกว่าหมื่นเลยนะ แต่ถ้าแพ้ก็แค่เจ็บตัวกลับบ้าน ไม่เสียอะไรเลย แถมยังลงแข่งใหม่ได้เรื่อย
ก็รู้จักผ่านๆแต่พ่อเคยห้ามไว้พ่อบอกว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีนักมวย มันก็เหมือนนักเลงเลือดร้อนตีกันไปวันๆ ขอโทษทีแต่เราคงไม่สนใจ
คิดดูดีๆก็แล้วกัน ระหว่างเชื่อพ่อและโดนยึดบ้าน หรือจะยอมเจ็บตัวแต่ได้ปลดหนี้ แถมยังได้แสดงฝีมือที่มีอีก ถ้าแกทำได้ดี อาจจะได้เป็นนักมวยไทยตามรอยพ่อก็ได้นะ ถ้าสนใจก็ลองใช้เว็บนี้ดู ง่ายง่ายใช้เวลาไม่นานก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวช่วยดันให้เป็นนักมวยไทยก็แล้วกัน
หมายความว่าไงทำได้ด้วยเหรอ
เออน่ะทำได้ก็แล้วกัน ระหว่างนี้ก็ ตั้งใจซ้อมละพ่อนักมวย
โอเคฮะเดี๋ยวไม่ตกลงเลย
ไปละบาย ไปไหนมาทำไมเพิ่งกลับบ้าน
โอ้แม่รออยู่
นี่ไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ มาจากงานพาร์ทไทม์พี่จริงเหรอ แล้วทำไมมีแผลกลับมาทุกวันเลยอะ พี่ไม่ได้รับจ้างไปต่อยใครใช่ปะ พี่อยากเอาวิชามวยที่พ่อสอนไปทำอะไรแบบนั้นนะ
พี่ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกโท มวยไทยที่พ่อสอนอ่ะมันสง่างามแล้วก็มีศักดิ์ศรี พี่ไม่เอามวยไทยที่พ่อสอนอ่ะไปทำร้ายใครพร่ำเพรื่ออยู่แล้วป่ะ เนี่ยเงินให้แม่ด้วย
หมายความว่าพี่ทำอะไรแบบนั้นจริงๆใช่ปะ พี่ทำอย่างนี้ได้ไงวะ แล้วดูดิเงินมันน้อยที่ไหนอะ
เฮ้ยอย่าหาเรื่องได้ป่ะโทพี่ยิ่งเหนื่อยๆอยู่อ่ะอีกอย่างพี่จะหาเงินมาจากไหนมันก็เรื่องของพี่ป่ะ เรายังทำอะไรไม่ได้ก็อยู่เฉยๆไป ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาเถอะ
เออจะทำอะไรก็ทำไปเลยโตแล้วนี่
จะเป็นนักมวยมืออาชีพมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
โหแล้วจะไม่รับจริงๆหรอ
ถึงจะเป็นลูกแชมป์มวยไทย แต่ถ้าฝีมือยังไม่เทียบเท่า พี่ก็ไม่คิดจะเอาเข้าค่ายเราหรอกนะ เราจะรู้คร่าวๆแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เรียกมาทำไม
ครับผมก็เช็คของผมแล้วครับผม คือจะรับผมเข้าค่ายมวยจริงๆใช่ไหมครับ
พูดแล้วไม่คืนคำหรอกนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าที่รับมาเนี่ยไม่ใช่เพราะพ่อเป็นใครหรือเพราะสงสาร แต่เพราะในทุกการแข่งทำให้เห็นอะไรบางอย่างในตัวนาย มวยไทยไม่ใช่การต่อสู้ด้วยการเหวี่ยงหมัดไปมั่วๆ มันคือศิลปะการต่อสู้ที่มีรูปแบบ มีประวัติและเป็นเอกลักษณ์ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำได้ มันต้องเกิดจากการฝึกฝน และการจะฝึกมวยไทยเนี่ย มันก็ต้องมีความมั่นใจ มุ่งมั่น ต้องสามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดรอบคอบ และทุกอย่างมันก็อยู่ในตัวนาย เพราะฉะนั้นมาพิสูจน์ตัวเองในค่ายของเราซะ ว่านายไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกของแชมป์แต่นายต่างหากคือนักมวยที่จะเป็นแชมป์